ประกันรายได้นะครับ ประกันรายได้ ข้าวเนี่ยผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรก ที่จะมีการจ่ายเงินส่วนต่างแล้วก็จะทยอยจ่ายไปทุกสัปดาห์ จนกว่าเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนจะ หมด ก็ ที่จ่ายไม่พร้อมกันเพราะว่าขึ้นอยู่กับการแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวของเกษตรกรแต่ละราย เพราะนั้นเมื่อเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ก็จ่ายเมื่อนั้นไปเข้าสัปดาห์ไหนก็จ่ายสัปดาห์นั้น ซึ่ง สำหรับเงินส่วนต่างนั้น ฤดูการผลิตนี้เท่าที่ดูตัวเลขคร่าวๆเบื้องต้น สำหรับงวดแรกก็จะได้ตั้งแต่ 10,000 บาทโดยประมาณถึง 40,000 บาทต่อรายซึ่งก็ถือว่าตัวเลขก็สูงมากอันนั้นยังไม่นับรวม เงินที่จะช่วยเหลือ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงคุณภาพข้าวหรือพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 ต่อครัวไม่เกิน 20 ไร่คือ 20,000 บาทโดยประมาณเพราะนั้นถ้านับรวมมานั้นด้วยก็จะกลายเป็นว่า ประกันรายได้ได้สูงสุด 40,000 บวกกับ ไร่ละพันอีก 20,000 ก็จะได้สูงสุดถึง 60,000 บาทต่อครัวอันนี้ก็ถือว่ารัฐบาลก็ได้ช่วยเยอะมากสำหรับ นโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ส่วนยางก็จะทยอยดำเนินการไปตามลำดับต่อไปนะครับ
ของข้าวนี่ความคืบหน้ามีประมาณกี่ครัวเรือนครับที่ว่าเราจะเปิด
มันมีตัวเลขของมันอยู่ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับทั้งหมดแต่ว่าจะเริ่มต้นที่จะจ่ายงวดแรกของวันนี้ ธกส.ก็พร้อมแล้วนะครับเพราะว่าเวลาจ่ายเนี่ยเราโอนเข้าบัญชีธกส.ตรงไปยังบัญชีเกษตรกรโดยตรงเพราะนั้นมันหาหกตกหล่นไม่ได้เลยสำหรับนโยบายประกันรายได้ครับ
พูดถึงเรื่องอาเซบใช่ไหมครับ ไทยจะได้อะไรจากอาเซบ
อาเซบนั้นประเทศไทยก็จะได้ประโยชน์ก็คือว่าหนึ่งจะได้ตลาด ที่ใหญ่ขึ้นที่เป็นข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะครับ นอกจากตลาดในประเทศไทยแล้วก็จะบวกอีก 14 ประเทศ ซึ่งมีประชากรรวมกัน 2,000 กว่าล้านคนซึ่งถือว่าเป็น1 ใน 3 ของประชากรโลกแล้วก็ GDP รวมกัน1 ใน 3 ของ GDP โลกเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะนั้นไทยก็ได้ประโยชน์ตรงนี้เพราะเราเป็นสมาชิกด้วยเมื่อวานผมก็ลงนามไปแล้วผู้นำทั้ง 15 ประเทศก็ร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถส่งออกสินค้า ทั้งสินค้าเกษตร สินค้าอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคบริการ และการลงทุนในต่างประเทศอีก 14 ประเทศได้อย่างคล่องตัวขึ้นมีกฎเกณฑ์กติกาที่ยืดหยุ่นอำนวยความสะดวกให้กับการส่งออกสินค้าไทยและการลงทุนไทยใน 14 ประเทศมากขึ้นกว่าปัจจุบัน
แล้วหลังจาก